ครับ แช่น้ำคลายร้อนที่ หัวฝาย นะ
อ๋อ
โอ้โหเย็น
ฮะ
เนี่ย
นั่นเนี่ย
<laughs> ทำอะไรหมอ น้ำมันกระเด็นเข้ามือถือ
อ๋อ
<laughs> โอ้ย โอ้เย็นครับ ถึงแม้ว่า มันจะมีฝุ่นควัน PM แต่เราก็ไม่แย่ไม่เดือดร้อนเนาะ
อะไรเรามาเล่นนะ
เพราะเรามาเล่นน้ำครับ เย็น โอ้ อากาศที่ จังหวัดไหนเป็นยังไงกันบ้างรายงานได้ครับผม แต่ที่เชียงใหม่ตอนนี้นี่ไม่ต้องถามโอ้ <laughs> น้ำกระเด็นเข้ามือถือ
ยกขึ้นสูงๆอ่ะ
แช่น้ำคลายร้อนครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้แล้ว
พร้อมทักทาย ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อากาศที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ
ครับ
อากาศที่เชียงใหม่ โอ้ฝุ่นควัน PM เยอะเนาะ ฝุ่นควัน PM เยอะครับ โอ้คนเล่นน้ำด้านหลังเรานี่เยอะเนาะ เยอะแล้วครับ ต้องจับมือถือให้ดีนะอย่าให้หลุดนะ <laughs> มือถือหลุดนี่เรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อยค่ะ
อ้าว มัน บิดตัวยาก
เจ็บเนี่ย
ยังมัน โอ้ยไหลไหลไหล
ระวัง
มันไหลเนาะ โอ้น้ำแรงเลยนี่เนี่ย
แรง
น้ำแรงน้ำเชี่ยวครับ
โอ้
สวัสดีทักทายครับสวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องครับผม นั่งแช่น้ำคลายร้อนนะ มาทักทายท่านผู้ชมนะครับวันนี้
มามาสมัครตามน้ำก่อนหันมาดูหน่อย
ที่ไหนเล่นน้ำกันแล้วบ้าง จังหวัดไหนเล่นน้ำกันแล้วบ้าง ที่อำเภอฝางเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยคน มาเล่นน้ำคลายร้อนมันเยอะแล้วครับ เย็นไหมพี่น้อง เย็นครับเย็น สวัสดีครับผมสวัสดีครับชมบรรยากาศทางฝั่ง อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนาะ นี่ ลำน้ำที่ท่านเห็นตอนนี้ก็ ลำน้ำมาวครับ ฮะ อ๋อ โอ้สภาพอากาศรอบข้างฝุ่นควัน PM ครับด้านหลัง ฝุ่นควัน PM เยอะ ครับ หายใจไม่ค่อยสะดวก ที่ภาคเหนือนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่แทบทุกจังหวัดอะ ปัญหาฝุ่นควัน PM นะเชียงใหม่นี่ติดอันดับหนึ่งของโลกนะ ที่บอกว่าสภาพอากาศแย่นะครับ นั่นแหละเกิดจากไฟไหม้ป่าบ้างเกิดจาก คนเผาบ้างอะไรครับ เรามาแช่น้ำมันเนาะ แช่น้ำคลายร้อนครับ ใกล้ สงกรานต์แล้ว ไม่มีใครพูดด้วยว่าพูดอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ พูดอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับมันไม่มีใครพูดด้วยจริงไหม ไม่ค่อย มีคนคอมเมนต์มาเนาะ ว่าช่อง Action Major นี่จะไม่จะ ส่วนใหญ่ยังมีแต่คนดูครับไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์มาทักทาย <coughs> เย็นเนาะ คนดูว่าเย็นนะเนี่ยเหมือนได้แช่น้ำด้วยกันเนาะ สบายมาก ตรงฝั่งนี้เป็นอะไร ตรงฝั่งนี้เป็นร้านขายของนั่นแหละขายเหล้าขายเบียร์นั่นแหละ คนเขาก็ เอาเบียร์มานั่งจิบกิน ชิลๆนั่นแหละครับมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะแต่มันเขาเรียกว่าอะไร คนนิยมมาเล่นน้ำกันครับตรงนี้ เพราะว่าบรรยากาศมันดีฝายมันสวยนะครับฝายด้านหลังเราเนี่ย ถ้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆก็ต้องต้าจริงอิงมาอีกที่หนึ่งครับ ตรงนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเก็บค่านั่งแพด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่เก็บ เมษานี่เก็บแน่นอนแพละ70 บาทนะครับ รับชม บรรยากาศทางภาคเหนือนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ร้อนครับร้อนๆมาแช่น้ำเล่นด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำนี่ แรงมากนะถ้าปล่อยตัวนี่ไหลเลยนะ โอ้ย <laughs> ปล่อยตัวนี่ไหลตามเลยนะเนี่ย
เราต้องห้าม
ไหลตามเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ น้ำมันแรงนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ สายน้ำ นี่แรงนะครับเนี่ยน้ำแรง หัวฝายเนาะ เนี่ย
น้ำแรง
แต่ไม่ได้ลึกนะครับ ประมาณ หัวเข่าเนี่ยแหละ ไม่ถึงหัวเข่านะแข้งนะแข้ง โอ้บรรยากาศมันดีพ่อแม่พี่น้อง ทักทายท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ เล่นน้ำกันค่ะ
<laughs> สบายใจเนาะ
เล่นน้ำคลายร้อน
เย็นครับ บรรยากาศก็แบบ ฝุ่นควันPM ก็จะเยอะหน่อยครับช่วงนี้
ใช่แล้ว
ก็ประมาณนี้ครับที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เขาบอกว่าสภาพอากาศ แย่ที่สุด ในโลกเลยนะจังหวัดเชียงใหม่นะ เนี่ย ก็ประมาณเนี่ยครับ ก็เห็นท้องฟ้าอยู่ลางๆเนาะ เนี่ย บางทีไฟป่ามันก็ไม่ได้เกิดจากการ ที่คน เผานะมันก็ไหม้เองตามธรรมชาติก็มี ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยนะครับที่ ช่วยกันดับไฟเนาะ ร้อนนะแม่พี่น้องรับชมจากจังหวัดอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เนี่ยแหละ รอทักทายท่านผู้ชมอยู่นะ ฮะ คนดูก็ มีเข้ามาแบบเข้าๆออกๆครับแล้วแต่
โอ้โหอ่ะ
<coughs> เย็นเนาะ มาวันก่อนไม่ได้แช่
ใช่แล้ว
วันนี้ก็แช่ซะเลยนะครับ
วันนี้แค่ให้ดูลง
แสดงว่าท่านผู้ชมหลายคนก็คงอยากจะแช่น้ำเนาะเห็นอากาศแบบนี้นี่โอ้โห <laughs> ชุ่มฉ่ำ ฝ่ายด้านหลังเปิ้นมานั่งกินเบียร์กันเนาะ แต่เราไม่มีนะเราไม่มีเบียร์ ไปเอากระเป๋ากันเดี๋ยวไหลน้ำ นะครับ อากาศดีเนาะ ตรงข้ามก็จะเป็น เนี่ยแหละสะพาน ตรงด้านหน้าผมนะ เป็นสะพาน ทางเข้าหมู่บ้านนั่นแหละครับ ทางโน้นก็ไปหมู่บ้านหัวฝาย เนาะ ทางนี้ก็ไปหมู่บ้านเวียงหวายนะครับ ป้ายเขาบอก ห้ามจับปลา <laughs> มันมีปลาให้จับไหมวะ ไม่เห็นมีปลาสักตัว ไม่เห็นมีปลาสักตัวครับ ห้ามเขียนป้ายห้ามจับปลาหรอ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่น้ำท่วมจนถึงคอสะพานเลยว่าแม่พี่น้องตรงนี้เลยระดับน้ำนะครับถ้าเป็นหน้าฝนนะ น้ำท่วมเลยเนี่ยไอ้ที่สะพานมันพังๆอยู่เนี่ย เกิดจากน้ำท่วมนะครับตอไม้มาชนกันใส่ เด็กๆเขาก็มาเล่นน้ำเนาะ เนี่ยครับ เด็กเขามาเล่นน้ำเนี่ย บางคนก็เรียนซัมเมอร์บางคนก็ไม่ได้เรียนเนาะ ด้านหลังเราก็ ผู้ใหญ่ มากิน เบียร์กันแบบ ชิวๆนะครับ ด้านบนนะฮะด้านบนของฝายนี่สามารถ ขึ้นไปเล่นได้อยู่นะไม่ได้ลึกนะครับ ซื้ออะไรมากินนะ โออิชิ อิชิตันอ๋อ โอ้ คอมเมนต์เงียบจังเลย จะเล่าอะไรให้ฟังดีเนี่ย เล่าว่ามาแช่น้ำ แล้วก็ให้ดูสภาพอากาศทางภาคเหนือเนาะเนาะ โอ้ เอาโอเคว่าแม่พี่น้องจบไลฟ์ก่อนนะครับไม่มีใครถามมา <laughs> ไม่มีใครถามอะไรมาเลยจบไลฟ์ก่อนจบไลฟ์ก่อน โอ้ก้อนหินในน้ำนี่คมนะ ลูกกลมๆเลยละก้อนหินในน้ำเลยนะ ดู กลมเนาะ มันกลิ้งอ่ะมันกลิ้งอ่ะก้อนหินมันกลิ้งอ่ะมันกลมเลยนะ <laughs> ไม่โยนไม่ได้เดี๋ยวมันน้ำกระเด็นใส่มือถือ <laughs> ฮะ เดี๋ยว <laughs> หาก้อนหินในน้ำเล่นนะ อ่ะ กลัวลื่นขนาดเลย ลื่นนี่ โอ้ยมือถือจมน้ำพิ้วเลยหมดเลย <laughs>
ไอ้ยง
โยนไม่ได้นะมันกระเด็นมาไกล มือถือไม่กันน้ำ อ่ะลองยกดูอ่ะหนักไหมเนี่ย
ก้อนหินหรือว่ายังไง
หนักไหมเนี่ยก้อนหิน ลองยกดูโอ้
โอ้
<laughs> หนักเนาะ
ไอไข่เต่า
ไข่เต่า
ไข่เต่าเป่าวุ้นจิ้น
เออ
อาจารย์เจ้าเรียกว่าไข่เต่า
<laughs> นะครับผมชมบรรยากาศทางฝั่งอำเภอฝางเนาะ จบไลฟ์กันเนาะ ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์นะโอ้ พามาแช่น้ำมาแม่พี่น้อง
โอ้อันก็เท่เลย
ว่าจะจบไลฟ์แล้วก็ยังไม่อยากจะจบนะอยากจะแช่อยู่นะ เอาแช่เลยแช่เลย น้ำตรงนี้เชี่ยวขนาดเลย โอ้ไหลเลยเนี่ย น้ำมันดันเราไหลเลยนะ
ยาก
ฮะ
คนเท่เลย
แช่น้ำคลายร้อนจ้ะ <laughs> อู้น้ำเชี่ยวนะแล้วครับนี่ โอ้ แช่น้ำคลายร้อนครับ แรงดันน้ำแฮงขนาดเลยเนอะ นั่งอยู่เฉยๆนี่มันดันไหลเลยนี่ ดู <laughs> เอาโอเคจบไลฟ์ก่อนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไม่มีคนคอมเมนต์มาถามเรื่องอะไรนะครับ ก็ไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟังแล้วเนาะ มาแช่น้ำคลายร้อนครับ ดูบรรยากาศทางฝั่งภาคเหนืออำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ที่จังหวัดไหนเล่นน้ำกันแล้วบ้างนะครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาก็ สนุกสนานแบบนี้แหล้วเนาะ ไม่ค่อยมีเรื่องให้เครียด <laughs> ฝุ่นควัน PM ก็เยอะ ไม่รู้ทำไงก็เล่นน้ำซะเลย <sighs> นี่ครับบรรยากาศ อากาศยามแลงเนาะ งามครับงามครับขอบคุณครับผมที่รับชมไลฟ์สดครับ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ ไลฟ์นี้ก็ ขอตัวขึ้นบกก่อน <laughs> เอาปิด มือเปียกเหรอ ไอ้จับมือขวามือซ้ายไอ้เปียก เดี๋ยว กดปุ่มกากบาทอะ ปิดไลฟ์อะ เออเนี่ยปุ่มกากบาทเนี่ย คนดูกำลังมา
กี่คน
<laughs> จะปิดไลฟ์แล้วคนดูกำลังมา ก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่าอะไรให้ฟังเนาะ ทักทายครับทักทายผู้ชมแช่น้ำคลายร้อนครับ
กระเป๋าไอ้จุ่ม กระเป๋าจุ่ม
บะเปียะมันมีของ มันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในนั้น
บัตรเขาอะค่ะ
มันเป็นหยังบัตรมันเป็นหยังบัตรเปียน้ำมันเป็นหยัง
ของน้องเลยค่ะ รับ
เอา ว่าจะจบไลฟ์แล้วมือเปียกน้ำกดปุ่มกากบาทไม่ได้
บนนะคะ
โอเคครับผม จบไลฟ์ก่อนนะครับเพราะไม่มีใครคอมเมนต์มาถามอะไรเนาะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ